นะคะไม่เจอกัน30 ปีเลยนะคะเพื่อนๆไหนคนไหนที่ไม่เจอ30 ปีนี่คุณนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ไม่รู้ฟังเสียงใครนะคะไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ไม่รู้ฟังเสียงใครนะคะไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะ คนนี้นะคะคนนี้ไม่เจอ30 ปีนะคะคือคนนี้นะคะคุณหญิงหนิงนะคะ อันนี้คุณหญิงพรนะคะคุณหญิงพร เพื่อนๆทุกคนน่ารักบางคนไม่เจอกัน30 ปีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้จัดขอบคุณผู้จัดน่ารักมากขอบคุณชื่ออะไรนะคลิปดู เพื่อน ถ่ายคลิปไว้เราก็ไปดูเด้อ
เก่งมาก รักเพื่อนสนุกสนานมาก
สนุกมากเลยสนุกมากเลยหาแก้ว ดูนะคะมีแต่คนงามๆมีแต่คนงามๆอันนี้คือบรรยากาศรถมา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 งามงามเพื่อนงาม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 นี่โอ้มีแต่คนงามงาม มีแต่คนงามงามเมื่อคืนนั้นหลับเป็นตามุมนี้นะคะ ดูมุมนี้มุมนี้ ทุกคนชอบถ่ายรูปค่ะ มีแต่คนสวยๆนะคะน่ะดูท่านางแบบนางแบบนางแบบน่ะน่ะน่ะโอ้โอ้ถ่ายรูปกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเนี่ยโอเคโอเคโอเค โอ้มีแต่คนที่สวยอ่ะมีแต่คนที่สวยมาดู เจ้าดอนแฟนเจ้าดอนชื่ออะไรนะ
จำชื่อเกมไม่ได้
นะคะบรรยากาศของการรวมรุ่นที่น่าสนุกมาก ไม่มีใครฟังใครเลยนะคะไม่มีใครฟังใครเลยนะคะค่ะ ไม่มีใคร อ๋อขอบคุณเพื่อนดอนมากขอบคุณเพื่อนดอนมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวจบ ด้วยนะคะโอ้โอ้ถ่ายรูปกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเนี่ยโอเคโอเคโอเค โอ้มีแต่คนที่สวยอ่ะมีแต่คนที่สวยมา ดูนะคะดูบรรยากาศช่วงรอขึ้นรถนะคะคุยกันไม่หยุดเลยนะคะ คุยกันไม่หยุดเลยค่ะไม่ผ่อน
ฉัน
เอาฉันบ้างฉันบ้างเอาฉันบ้างเอาฉันบ้างเอาคนนี้ก็นั่งยิ้มเลยนะคะนั่งยิ้มหญิงจุกนี่ไม่เจอกัน30 ปีดูท่านะคะ ถ่ายรูปกันมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะถ่ายรูปมาตั้งแต่เช้า โอ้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 อันนี้ ค่ะ คนนี้นะคะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ ค่ะ อิ่มใจที่พี่แม่งามผัดนะคะบรรยากาศของการรวมรุ่นที่น่าสนุกมาก ไม่มีใครฟังใครเลยนะคะไม่มีใครฟังใครเลยนะคะค่ะ ไม่มีใครไม่เจอกัน30 ปีเลยนะคะเพื่อนๆไหนคนไหนที่ไม่เจอ30 ปีนี่คุณรถมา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 งามงามเพื่อนงาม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 นี่โอ้มีแต่คนงามงาม มีแต่คนงามๆเมื่อคืนนั้นหลับเป็นตาดูนะคะแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยนะคะวันนี้จะไปวัดนะคะจะไปวัด เขาบอกว่านกกระจอกนี่ค่ะยิ่งกว่าอีกค่ะนี่ดูสังเกตนะคะ สวยทุกคนหล่อทุกคนสนุกสนานมาก เจอกันบางคนผ่อน ฉันบ้าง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  คนนี้ก็นั่งยิ้มเลยนะคะนั่งยิ้มนะขอบคุณมากนะคะที่มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของการรวมรุ่นเพื่อนของยายปิ๋วนะคะค่ะ มาแบบนี้สนุกมากค่ะสนุกมาก โอ้ สนุกสนานมากนะคะนี่บรรยากาศตอนเช้านะคะเนี่ย ผ่อน ฉันบ้าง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  คนนี้ก็นั่งยิ้มเลยนะคะนั่งยิ้มนะขอบคุณมากนะคะที่มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของการรวมรุ่นเพื่อนของยายปิ๋วนะคะค่ะ มาแบบนี้สนุกมากค่ะสนุกมากนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ไม่รู้ฟังเสียงใครนะคะไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะคลิปดู เพื่อน จุดถ่ายคลิปไว้เราก็ไปดูเด้อ
เก่งมาก รักเพื่อนสนุกสนานมาก
สนุกมากเลยสนุกมากหญิงจุกนี่ไม่เจอกัน30 ปีดูท่านะคะ ถ่ายรูปกันมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะถ่ายรูปมาตั้งแต่เช้า โอ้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 ผ่อน ฉันบ้าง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  คนนี้ก็นั่งยิ้มเลยนะคะนั่งยิ้มนะเลยต้องใส่ผ้าถุงทุกคนสวยงามหมดเลยนะคะสวยงามหมดเลยนะคะ สวยทุกคนเลยสวยทุกคนเลยอันนี้หนูอีทจูมหนูอีทก็มา เอารถมา โอ้ สนุกสนานมากนะคะนี่บรรยากาศตอนเช้านะคะเนี่ย อ๋อขอบคุณเพื่อนดอนมากขอบคุณเพื่อนดอนมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวจบ ด้วยนะคะเพื่อนทุกคนน่ารักบางคนไม่เจอกัน30 ปีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้จัดขอบคุณผู้จัดผู้จัดน่ารักมากขอบคุณขอบคุณชื่ออะไรนะคะ
ไม่ได้ถ่ายคนเดียว
โอ้โอ้อาสุภาวดีอาสุภาวดี จุกอันนี้จุกโอ้จุก บอได้ถ่ายกับเขาดอกชอบถ่าย โอ้ สนุกสนานมากนะคะนี่บรรยากาศตอนเช้านะคะเนี่ย รู้ใครเป็นใคร นะคะ อ๋อขอบคุณเพื่อนดอนมากขอบคุณเพื่อนบดเพื่อนดอนมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวจบ จบเลยนะคะหญิงจุกนี่ไม่เจอกัน30 ปีดูท่านะคะ ถ่ายรูปกันมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะถ่ายรูปมาตั้งแต่เช้า โอ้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 ไปเลยห้าแก้ว ดูนะคะมีแต่คนงามๆมีแต่คนงามๆอันนี้คือบรรยากาศยิ้ม ถ่ายรูปไม่กินข้าวกินน้ำนะคะไม่กินข้าวกินน้ำชวีวันนะคะเพื่อนๆ สนุกสนานเขาบอกว่านกกระจอกนี่ค่ะยิ่งกว่าอีกค่ะนี่ดูสังเกตนะคะ สวยทุกคนหล่อทุกคนสนุกสนานมาก เจอกันบางคนผ่อน เอาฉันบ้างฉันบ้างเอาฉันบ้างเอาฉันบ้างเอาคนนี้ก็นั่งยิ้มเลยนะคะนั่งยิ้มนะคะ
ออกมา
ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายคนเดียว
โอ้โอ้โอ้อาสุภาวดีอาสุภาวดีอะจุกอันนี้จุกโอ้จุก บอได้ถ่ายกับเขาดอกชอบถ่ายไม่เจอกัน30 ปีเลยนะคะเพื่อนๆไหนคนไหนที่ไม่เจอ30 ปีนี่คุณรถมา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 งามงามเพื่อนงาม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 นี่โอ้มีแต่คนงามงาม มีแต่คนงามงามเมื่อคืนนั้นหลับเป็นตาย ดูนะคะดูบรรยากาศช่วงรอขึ้นรถนะคะคุยกันไม่หยุดเลยนะคะ คุยกันไม่หยุดเลยค่ะไม่ฟังใครเลยค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ปูนะคะนี่ปูค่ะปูเขาบอกว่านกกระจอกนี่ค่ะยิ่งกว่าอีกค่ะนี่ดูสังเกตนะคะ สวยทุกคนหล่อทุกคนสนุกสนานมาก เจอกันบางคนนะคะบรรยากาศของการรวมรุ่นที่น่าสนุกมาก ไม่มีใครฟังใครเลยนะคะไม่มีใครฟังใครเลยนะคะค่ะ ไม่มีใครหญิงจุกนี่ไม่เจอกัน30 ปีดูท่านะคะ ถ่ายรูปกันมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะถ่ายรูปมาตั้งแต่เช้า โอ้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 อันนี้ ค่ะ คนนี้นะคะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ ค่ะ อิ่มใจที่พี่แม่งาม เขาบอกว่านกกระจอกนี่ค่ะยิ่งกว่าอีกค่ะนี่ดูสังเกตนะคะ สวยทุกคนหล่อทุกคนสนุกสนานมาก เจอกันบางคนไม่เจอกัน30 ปีเลยนะคะเพื่อนๆไหนคนไหนที่ไม่เจอ30 ปีนี่คุณนะ เจ้าดอนแฟนเจ้าดอนชื่ออะไรนะ
จำชื่อแกไม่ได้
ไปเลยห้าแก้ว ดูนะคะมีแต่คนงามๆมีแต่คนงามๆอันนี้คือบรรยากาศค่ะ
ออกมา
ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายคนเดียว
โอ้โอ้โอ้อาสุภาวดีอาสุภาวดีอะจุกอันนี้จุกโอ้จุก บอได้ถ่ายกับเขาดอกชอบถ่ายนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ไม่รู้ฟังเสียงใครนะคะไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะพร เอาฉันบ้างฉันบ้างเอาฉันบ้างเอาฉันบ้างเอาคนนี้ก็นั่งยิ้มเลยนะคะ นั่งยิ้มนะฟังไทยเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ปูนะคะนี่ปูค่ะ ปู โอ้ สนุกสนานมากนะคะ นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ เนี่ย เขาบอกว่านกกระจอกนี่ค่ะ ยิ่ง